สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ วันที่ แปด เมษายน หกห้า นี้นะครับ มีดาวสำคัญย้ายนั่นก็คือดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะครับ เป็นดาวดีนะครับ เป็นดาวที่เกี่ยวกับคุณธรรม ความรู้ ความดีงาม ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ถ้าเป็นบุคคลก็เกี่ยวกับเรื่องของครูบาอาจารย์ เรื่องของนักบวช นักพรตนะ หรือผู้ที่มีเขาเรียกว่า ตระกูลสูง นะพฤหัสบดีเป็นตัวแทนสิ่งดีงามเหล่านี้ ทีนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ทุกท่านช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามให้หน่อยนะครับ รบกวนเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้เขาเรียกว่าไม่พลาดชมคลิปดีๆที่นำเสนอ ลัคนาราศีสิงห์เนี่ยดาวพฤหัสเป็นตัวแทนสองเรื่องนะครับพฤหัสเนี่ยครองสองราศี นั้นเขาจะเป็นตัวแทนสองเรื่องสองราวในชีวิตท่าน ภพแรกเรือนแรกที่ดาวพฤหัสครองเนี่ยคือภพปุตตะ สิ่งใหม่ บุตรบริวาร โครงการ โปรเจกต์ นะครับ สิ่งที่เริ่มต้นรวมทั้งความสนุกสนาน งั้นคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ความสนุกสนานของท่านก็จะเป็นลักษณะของพฤหัส คือชอบสนุกสนานในการศึกษาความรู้ นะ คนอื่นบอกโหไม่เอาเครียดนะ อยากจะเล่น อยากจะอะไรที่มันผ่อนคลายรีแลกซ์แต่สิงห์ไม่ สิงห์นี่ <laughs> เวลาว่างเขาเรียกว่าความสนุกคืออะไร หาความรู้ อ่านหนังสือ ไปท่องเที่ยวก็ไปท่องเที่ยวแบบลักษณะของการเอ่อดู เอ่อภูมิศาสตร์ภูมิประเทศดูเรื่องราวดูเรื่องอะไรคือลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเป็นคนที่ สนุกกับการได้คิดได้วิเคราะห์ ได้หาความรู้ นะครับ อีกเรือนหนึ่งอีกเรื่องราวหนึ่ง ก็คือเป็นเจ้าเรือนภพมรณะ ฟังว่ามรณะก็อาจจะไม่สบายใจมรณะแปลว่าตายแปลว่าสูญสิ้นแปลว่าถิ่นฐานแดนไกลความห่างไกลการเริ่มต้นแล้วจบลง การเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย ฉะนั้นเมื่อวันที่แปดเมษายนที่จะถึงนี้ดาวพฤหัสบดีจะย้ายเข้าราศีมีนภพมรณะ แล้วเป็นเกษตร อริมรณะวินาศ ถ้าดาวเนี่ยเป็นเกษตรเนี่ยความหมายพลิกเลย นะความหมายที่ว่าอริ ถ้าดาวอริเป็นเกษตรก็กลายเป็นว่าเอาชนะอุปสรรค คำว่ามรณะ เป็นเกษตรนั่นก็หมายความว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วนำไปสู่สิ่งที่ดี มั่นคงครับ ลัคนาราศีสิงห์ถ้าดวงของท่านเป็นผู้ที่ทำงานประจำรับราชการ แน่นอนครับมีเกณฑ์เรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย แต่โยกย้ายไปไหนโยกย้ายไปแล้วดีโยกย้ายไปในตำแหน่งที่สูงขึ้น เพียงแต่ว่ามันต้องมีข้อดีข้อเสียแลกกัน อ่ะอยู่กับบ้านสบายอกสบายใจอยู่ถิ่นฐานบ้านเกิดหรืออยู่ในถิ่นที่ตัวเองเขาเรียกว่าเคยชินแล้ว เวลานี้เป็นเวลาที่ท่านต้องออกเดินทาง นะพฤหัสเข้าเรือนมรณะอย่าเพิ่งไปทายว่าไม่ดีนะครับทายดีไว้ก่อนเพราะว่ามรณะเป็นเกษตร นั่นหมายความว่าโอเคท่านมีโอกาสเปลี่ยนแปลงการทำงานเปลี่ยนแปลงที่ทำงานเปลี่ยนแปลงงาน รวมถึงการใช้ชีวิต บ้านช่องห้องหอบ้านเรือนทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงแต่การเปลี่ยนแปลงนั้นจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น เพราะว่าดาวเขาเป็นเกษตรอยู่ในราศีมีน นะครับ ส่วนใหญ่ดี ส่วนใหญ่ดีอ่ะเอาง่ายๆนะครับคือดาวพฤหัสตกมรณะเนี่ยเปลี่ยนค่อนข้างชัดเจนว่าเดินทางเปลี่ยนงานหรือมีเกณฑ์การศึกษาต่อ โดยเฉพาะบางดวงชะตาบางท่าน มีเกณฑ์ไปไกลถึงต่างประเทศนะครับนะจังหวะดีนะสำหรับคนที่กำลังอยู่ในวัยเรียนนะมีโอกาสย้ายเปลี่ยนโรงเรียน จากระดับมัธยมไปมหาวิทยาลัย นะหรือว่าท่านเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วก็เป็นจังหวะของการ ทำงานนะไปเผชิญกับความจริงนะ ทำงานอยู่มีโอกาสศึกษาต่อเพื่อเพิ่มพูน ศักยภาพ เพิ่มพูนวิทยาฐานะ เพิ่มพูนความรู้ งั้นดาวพฤหัสตกมรณะอย่าไปกลัวนะสำหรับลัคนาราศีสิงห์เนี่ยถือว่าเป็นผลดี นะครับเพราะเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับแล้วจากประสบการณ์ที่ผ่านมาค่อนข้างชัดเจนนะลัคนาราศีสิงห์ พฤหัสตกมรณะแล้วเป็นเกษตรแบบนี้ ย้ายงานเปลี่ยนงานย้ายตำแหน่งเปลี่ยนตำแหน่งแต่ไปในทางที่ดีขึ้นครับนะดาวพฤหัสเป็นดาวที่ดีนะครับเป็นดาวที่ดีมีคุณธรรมนะดาวพฤหัสเนี่ยเกิดวันไหนก็ปังนี่หมายความว่ายังไง ในทางโหราศาสตร์ไทย นะครับปฏิทิน นะครับไม่ว่าจะสุริยคติจันทรคติการเดินของดาวการเปลี่ยน โยกย้ายเวลาของวัน ทุกวันจะต้องมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากัน ฉะนั้น จะไม่มีคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับบางศาสตร์อาจจะใช้นะต้องยอมรับว่าบางศาสตร์อาจจะใช้ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไร นะครับแต่โดยหลักโหราศาสตร์ไทย มันมีเรื่องของการคำนวณวันเวลา มีการคำนวณเรื่องของดวงดาว ฉะนั้นวันพุธ จะมีสิบสองชั่วโมงไม่ได้ <laughs> จะมีแบ่งเป็นพุธกลางวันแบ่งเป็นพุธกลางคืนไม่ได้นะครับ มันต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันนะไม่งั้นมันจะคำนวณปฏิทินออกมาไม่ได้ฉะนั้นจะไม่มีคนเกิดวันพุธกลางคืนในการดูดวงทำนายดวงชะตาแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ หรือโหราศาสตร์สากลก็ตามนอกจากจะเป็นวิชาเขาเรียกว่าเป็นเคล็ดวิชาที่มาเสริมอาจจะมีการนับ นะซึ่งเป็นเป็นศาสตร์ อีกแบบหนึ่งเช่นวิชามหาทักษาทักษะพยากรณ์หรืออะไรต่างๆนานามีวิชาแยกย่อยออกไปที่เอามาเสริมหรือแยกออกไปเป็นวิชาอื่น อันนี้จะมีคนเกิดวันพุธกลางคืนคนเกิดวันราหูอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่โดยหลักการแล้ว คนเกิดวันพุธ ไม่ว่าจะกลางวันก็ไม่ว่าจะกลางคืนก็คือวันพุธนะครับอ่าทีนี้เมื่อไม่มีคนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยเท่ากับว่าดาวพฤหัสจะไม่เป็นกาลกินีในดวงใคร ถูกไหมครับ เกิดวันอาทิตย์ดาวพฤหัสจะเป็นอุตสาหะครับ เรียนรู้ ขยันขันแข็งชอบใฝ่หาความรู้ เกิดวันจันทร์ดาวพฤหัสเป็นมูลละ ดีในเรื่องทรัพย์สิน เกิดวันอังคารพฤหัสเป็นสีโอ้โหเนี่ยเป็นคนที่ขยันและมีความรู้ที่สูงส่ง นะเป็นคนที่ดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ทางวิชาการ เกิดวันพุธน่าเนี่ยสำคัญแล้วนะเกิดวันพุธดาวพฤหัสเป็นเดช เนี่ยแหละ ความรู้คืออาวุธ ความรู้คือปัญญาที่คนเกิดวันพุธเนี่ยยึดถือเลย คนเกิดวันเสาร์ก็จะมีดาวพฤหัสเป็นอายุการเจริญเติบโตดีงามคำว่าเติบโตไม่ได้แค่ร่างกาย ไม่ใช่แค่อายุ หมายถึงการดำเนินชีวิต นะการดำเนินชีวิตเป็นไปด้วยความดีงามตามลักษณะของดาวพฤหัส คนเกิดวันพฤหัสนะเกิดในสิ่งแวดล้อมที่ดี บริวาร คือดาวพฤหัสฉะนั้นสิ่งที่อยู่รอบๆตัว นะก็จะเป็นเขาเรียกว่าอยู่ใน ภูมิที่ดีแผนภูมิที่ดีถิ่นฐานบ้านเกิดที่ดีที่มีสิ่งแวดล้อมที่จะทำให้ท่านประสบผลสำเร็จได้ เกิดวันศุกร์ดาวพฤหัสเป็นมนตรีนี่เลยเนี่ยมีความได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับสิ่งดีงามจากความรู้ความสามารถผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีทรงความรู้จะเอ็นดูรักใคร่ เจ็ดวัน ดีหมดเกิดวันไหนก็ปังสำหรับดาวพฤหัสทีนี้อย่างที่บอกลัคนาราศีสิงห์เนี่ยดาวพฤหัส แทนสองเรื่องราวหนึ่งก็คือโครงการ การงานการเริ่มต้นโปรเจกต์ ความคิดความอ่านความคิดสร้างสรรค์งานอดิเรก สิ่งที่มันสนุกสนาน นะลัคนาราศีสิงห์ดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์ถูกไหมเนี่ยและดาวพฤหัสเนี่ย เป็นดาวที่ก็เรียกว่าเป็นคู่มิตรกับดาวอาทิตย์ ฉะนั้น เวลาการใช้ชีวิตของท่านเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ การทำอะไรก็จะมีอิงดาวพฤหัสเป็นหลักเป็นดาวดีและดาวพฤหัสก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ มรณะก็อย่างที่บอกครับ นะครับดีในเรื่องของความรู้ แล้ว คนที่มีดาวพฤหัสตกมรณะนะ อ่ายกตัวอย่างลัคนาราศีสิงห์แล้วแล้วเกิดมาเนี่ย ผูกดวงขึ้นมาแล้วดาวพฤหัสตกมรณะนะ เท่าที่ผมเคยดูดวงมาประสบการณ์นะ นายแพทย์ ผู้พิพากษา อัยการนักกฎหมายทนายความครูบาอาจารย์ระดับสูง ทั้งนั้นเลย ดาวพฤหัสตกมรณะเนี่ยฉะนั้นอย่าไปกลัวว่ามันไม่ดีดีจริงๆนะโดยเฉพาะ ลัคนาราศีสิงห์เนี่ยชัดเจนนะครับหลายท่านดวงตัวอย่างมีหลายท่านมากที่เคยดูดวงมานะครับงั้นอย่าไปกลัว ดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้ถือว่าดีครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เพียงแต่ว่าท่านต้อง ก็ต้องแลกมากับการที่เปลี่ยนแปลงครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิต เนาะแต่ด้วยความที่ลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวมีความเข้มแข็ง นะ ลำบากได้นะไม่ใช่ลำบากไม่ได้ราศีสิงห์เนี่ยถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี นะครับฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงเนี่ย อาจจะแน่นอนแหละเคยอยู่ที่ที่เราเคยอยู่คุ้นเคยต้องเปลี่ยนไปอยู่ที่ใหม่หรือเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตบางคนไม่ได้ย้ายหรอกแต่เปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิต เปลี่ยนงาน เปลี่ยนการเดินทาง บางทีดีในเรื่องบ้านใหม่รถใหม่ด้วยเนาะเป็นจังหวะที่ดีของชีวิตนะมรณะอย่าไปกลัวนะครับถือว่าโอเค นะครับลัคนาราศีสิงห์นะประมาณนี้ยังไงต้องขอให้ทุกท่านนะสบายใจได้ดาวพฤหัสย้ายมรณะไม่ใช่ว่าไม่ดี ผมมองว่าดีมากด้วยซ้ำนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะมันแน่นอนมันมีการเปลี่ยนแปลงแต่การเปลี่ยนแปลงแล้วเปลี่ยนแปลงแล้วมั่นคงแล้วดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับอะไรที่ไม่ใช่จบอะไรที่ไม่ใช่ตัดทิ้ง ชีวิตเดินไปข้างหน้าครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ท้ายคลิปจะมีการประชาสัมพันธ์เรื่องคอร์สโหราศาสตร์ถ้าสนใจชมต่อไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอประชาสัมพันธ์ครับ เปิดคอร์สโหราศาสตร์ไทยครับ ภาคเบื้องต้นและภาคพยากรณ์นะครับ รูปแบบการเรียนมีทั้งชั้นเรียนและออนไลน์นะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า หก เก้า สาม นะครับ หลักสูตรโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นครับ หก เดือนนะครับ เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ทุกวันอาทิตย์นะ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที แล้วก็ต่อด้วยหลักสูตรภาคพยากรณ์นะครับ หนึ่งพัน บาทเหมือนกัน หลักสูตร หก เดือนเหมือนกันนะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ ต่อกันเลยครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เริ่มเรียนวันอาทิตย์ที่ สาม เมษายนนี้นะครับ ก็ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ วัดราชนัดดารามนะครับ ผ่านฟ้าราชดำเนินนะครับ ก็ติดต่อตามเบอร์ที่ให้ไว้ซึ่งเป็นเบอร์ ไลน์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกลุ่มไลน์แล้วดึงท่านที่สนใจในเข้ากลุ่ม ภาคเบื้องต้นกับภาคพยากรณ์แยกกันนะ ใครที่ไม่มีความรู้พื้นฐานมาเรียนภาคเบื้องต้นก่อน ปูพื้นฐานให้แน่นนะครับ ส่วนท่านที่ อ่านดวงได้ทายดวงเป็นแล้ว มาเรียนภาคพยากรณ์เพื่อเสริมเขี้ยวเล็บเสริมเทคนิคการทำนายนะครับ ก็ ลอง ทราบข้อมูลเบื้องต้นตามนี้นะครับ รูปแบบออนไลน์ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เรียนผ่านกลุ่มไลน์นะครับ วิดีโอคอลนะครับ แล้วก็คนที่เข้ามาในห้องเรียนก็สามารถเขียนได้จดได้อะไรนะครับ ก็ ประชาสัมพันธ์ไว้สั้นๆนะครับ ติดไว้ติดต่อเข้ามา แล้วก็รายละเอียดจะอยู่ใน ในไลน์นะครับ ก็ขอขอบพระคุณครับ